ดีด้วยกับ Miss Grand Thailand 2020 Miss Grand
ระนอง
ระนอ ง น้องครับวันนี้เธอทำได้ครับแฟนๆของเธอก็อยู่ รอบเวทีของเราครับทุกด้านทุกฝ่ายครับ
พัชรพร จันทรประดิษฐ์ มิสแกรนด์ระนอง
แทนจากภาคใต้คนที่ 5 Miss Grand ระนอง
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกรอบหนึ่งครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ไม่ได้เข้าสู่รอบ 20 คนสุดท้ายครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี่คือ 20 คนสุดท้ายของเราค่ะ เรียกได้ว่าตรงไปตามใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ
มิสแกรนด์ระนอง
แน่นอน
ผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบไปเป็นคนที่ 8 ได้แก่มิสแกรนด์ระนอง ขอบคุณทุกท่านที่เหลือด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ได้ไปเรียบร้อยครับ 4 ภาค 8 จังหวัดนะครับ ที่เข้าสู่ท็อป 10 ของ
แกรนด์ระนอง
การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งได้ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมาย ถ้าท่านจะเลือกเพลงหนึ่งเพลง ที่จะสื่อถึงสถานการณ์ขณะนี้ จะเลือกร้องเพลงอะไร และเพราะอะไรค่ะ ทุกท่านจะมีเวลาทั้งหมด 30 วินาทีนะคะ และถ้าเกินจากนั้นไมโครโฟนจะดับลงค่ะ
ที่มิสแกรนด์ระนอง เริ่มแล้วนะคะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า เราไม่สามารถเลือกที่จะหนีโควิดได้ แต่น้ำเชื่อว่าเราสามารถที่จะสู้ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะทุกคน เราจะได้วัคซีนอีกไม่นาน I believe that we will survive together, baby. Thank you.
และ Boss Choice เพียงหนึ่งเดียวที่จะพาเธอทะยานเข้าสู่ 5 คนสุดท้าย จะเป็นใครดีคะ Boss Choice ได้แก่ Miss Grand ระนอง และนี่คือทีม Miss Grand Thailand 2020 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 คนด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับกับ 5 ท่านที่เหลือแล้วครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณการผู้ชุมนุมในปัจจุบันนี้ครับส่อเค้าความรุนแรงยิ่งขึ้น ถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้พูด คุณอยากจะพูดกับฝ่ายใดครับ ระหว่างฝ่ายผู้ชุมนุมและฝ่ายรัฐบาล และคุณอยากจะพูดอะไรให้สถานการณ์ดีขึ้น
มิสแกรนด์ระนอง
ขอเชิญ
จากใจนะคะขอเลือกฝ่ายชุมนุมค่ะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็น และเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับประเทศชาติของเรานะคะ มากกว่านั้นอยากจะบอกรัฐบาลด้วยนะคะ If you calling this country as a Thailand, we need a real democracy, and moreover, we need you to get out of the country. Thank you.
และนี่คือ 5 คำตอบจาก 5 สาวงามค่ะ มิสแกรนด์ระนองค่ะ และมาถึงอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้ตำแหน่ง top 5 ในวันนี้เลยค่ะ นั่นคือรางวัล Miss Grand Rising Star ค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทนะคะ พร้อมทั้งได้เซ็นสัญญา Miss Grand Thailand 2020
เอาละครับจะเป็นใครครับ ชอบใครเชียร์ใครร้องออกมาดังๆครับตอนนี้ร้องออกมา มิสแกรนด์คนไหนมิสแกรนด์จังหวัดใด
และตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืนนี้นั่นก็คือ Miss Grand Thailand 2020 ได้แก่
ได้แก่ เอาละครับ เชียร์ใครร้องชอบใครเชียร์ใคร ยินดีด้วยกับ Miss Grand Thailand 2020 Miss Grand
ระนอง
ระนอง
นั่นหมายความว่ามิสแกรนด์ปทุมธานีได้เป็นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์